สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหมดสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนล่ะครับ คืนนี้พ่อใหญ่ชายก็สิพามายามเบ็ดเนาะครับเนาะ เบ็ดที่ผมใส่ไว้ตอนกลางเว็นนี่ครับ ที่เป็นเหยื่อปลาเข็งนั่นแหละครับ เป็นเหยื่อลูกปลาหมอที่ผมใส่ลอยไว้ครับผม มื้อนี้ก็เป็นคืนลอยกระทงเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งบรรยากาศทั่วไปพี่น้อง เบิ่งพระจันทร์คืนลอยกระทงครับ นี่ครับ สวยงามบ่พี่น้อง นี่แหละครับ สภาพบรรยากาศ ตอนนี้ก็สายลมหนาวพัดวีวี อากาศเริ่มเย็นครับ ก็เป็นการบ่เสียเวลากะพาพี่น้องมาลุ้นกันเลยครับผม สิมีแต้มสิหมานบ่ครับ หลังนี้ก็ยังคือเก่าอยู่ครับผม เป็นจังได๋ สิมีแต้มหรือสิกินแห้ว พ่อใหญ่ชายบ่มักที่แห้ว นี่หลังนี้เหยื่อก็ยังคือเก่าอยู่ครับ ยังคือเก่าอยู่ ครับผม ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง จะหมานหรือเปล่า แม่ใหญ่หมานสิมานำบ่กลางคืน หรือแม่ใหญ่หมานเข้ามุ้งนอนแล้วบ่ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ครับ แม่ใหญ่หมานนอนแล้วบ่ หลังนี้ก็เงียบครับผม ยามมาสี่ห้าหลังเงียบเบิด เอ๊ะ มื้อนั้นพ่อใหญ่ชายใส่ไว้เจ็ดหลังคือจังได้แต่โตบักใหญ่ เจ็ดหลังหนึ่ง มื้อนี้ใส่ไว้ 20 กว่าหลังอยู่ครับ ว่าสิสู้เจ็ดหลังบ่ได้บ่ สิเป็นคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าบ่ อยากกินหลายได้กินท่อก้อย อยากกินหน่อยได้กินท่อปูมือ เพิ่นว่า นี่แม่นสิแม่นความเพิ่นว่าบ่ฮู้ครับ โลภมากลาภหายแล้ววะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า บ้า เฮาก็บ่ได้โลภนะครับเนาะ ใส่เบ็ดหาอยากหากิน เลาะยามเบ็ด แล้วแต่สิหมานนะครับ หลังนี้เงียบครับ เงียบกริบ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆครับผม ถ้าสิได้มันก็บินมาคือนกเจ้าละ หลังนั้นก็เงียบครับ ถ้าสิได้บินมาคือนกเจ้า หลังนั้นเป็นจังได๋ โอ้ มันคืออยู่ สภาพทำเลคือเป็นแนวนั้นเนาะ ไปยากครับผม ได้ลุยน้ำไปยาม เดี๋ยวดูก่อน อ้าว ใส่ละครับคันเบ็ด เดี๋ยวพี่น้อง มาลุ้นกัน โอ้ยยังคือเก่าละ คันเบ็ดยังจีดีอยู่ โอ้ยหนามเล็บแมว นี่ครับสภาพน้องสาพ่อใหญ่ชาย มีแต่ผักตบครับ แต่ผักตบ แห้วสละมัง จะมีตัวหรือเปล่า หรือว่าจะกินแห้ว หลังนี้ก็เงียบครับ เนี่ยก็ยังลอยอยู่คือเก่าอยู่ บ่เป็นหยังไปยามต่อพี่น้อง บ่แม่นไปยามต่อหรอกยามต่อบ่ได้มันสิตอด ยามต่อไปครับ ไปยามต่อต่อสิตอด ยามต่อไป ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามต้องอยู่ที่นั่น บอกอยู่ผู้เดียวกลางทงนี่แหละพี่น้อง คลายเครียด คลายเครียด แต่เก่าปลาค่อใหญ่มันออกมากินเดือกๆตัวครับ เพื่อนนี่บ่ออกมาง่ายดิรุ่นใหญ่ๆเล่นโตเนี่ยอยู่ดิ ตัวแล้วสีแต่งตัวกินเขากิน อิหยังเรียบร้อย ตัวเพิ่นสีออกมาหาเลาะ ตัวสีมาพ่อเบ็ดพ่อเงี้ย นี่หลังนี่ก็ยัง เงี้ยก็ยังลอยอยู่แบบ สง่าผ่าเผย หลังนั้นก็เป็นยังไงเงียบ หลังนี้ดิ หลังนี้เป็นจังไง เอ้า ใช่ละขั้นเบ็ดพี่น้อง อุ้ย ขั้นเบ็ดมาทางพี่ บ่แม่นบักผิดคิวอีกแล้วบ่ โอ้ยพี่น้องผิดคิวบักย่างจัง เอาเบ็ดขึ้นเทิงโคกพุ่นครับ พุ่นพี่น้อง แต่ละตัวเพิ่น โอ้ย บักอ้ำโตเง่าตัวนี้ โอ้ย ผิดคิวผิดคิว บ่ปรารถนา หากินง่ายครับมัน บ่ปรารถนาครับเนี่ย หลังนั้นก็ เอ้า โดนอยู่พี่น้อง โดนละครับ หนึ่งแต้มครับ เอ้าแต่ว่าคือเสียชีวิตบัดนี้ คือจังแปลนอยู่ โอ้ย นี่ครับ เสียชีวิตแล้วพี่น้อง โอ้ย แสดงว่ากินเข้าไปเลิก กินเข้าไปเลิกแล้วบัดนี้ มันเป็นเงี้ยลูกเงี้ยปลาเข็งเนาะครับ พุ่นมันก็ลงไปติดอยู่ใส่แล้ว โอ้สัตว์ใหญ่มาแห่เพิ่นอีกเทื่อนึง มันจะห้อยแขวครับ โอ้ นี่ ห้อยแขวสัตว์ใหญ่ จะเป็นหยังละสัตว์ใหญ่ ปลาคอใหญ่หรือมันหยังแล้ว เอาครับ กับหมันแล้วล่ะครับจังสิก็ถือว่าหมันแล้วครับแต้มหนึ่ง เดี๋ยวไปยามต่อไปครับพี่น้อง ที่มีโตบ่ <coughs> หลังนี้ก็เงียบครับ เอ ปลาคอใหญ่ขึ้นนอนหลับทับผิด เอาเงี้ยโอชะมันถวายหอดปากบ่กินบ่เอา หรือท่านได้ถึงเวลาเพิ่นบ่ หลังนี้ก็เงียบครับ หลังนั้นก็เงียบ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ก็เงียบนะเงียยังคือเก่าอยู่ครับ เงียมันลอยไปลอยมาแล้วเมื่อยเศร้ามีแห้งครับ มันก็เศร้าเมื่อย เหลืออยู่สามหลังสุดท้าย นี่แหละครับสภาพ ไม้ปลาเขาพญไส้ อีกประมาณครึ่งเดือนคือสิได้เกี่ยวอยู่ เงียบอยู่ครับพี่น้อง สองหลังนี้ก็เงียบ เหลือหลังสุดท้าย เนี่ยยังเรื่องล่าอยู่ ล่าเรื่องอยู่เงียก็ได้ หลังนี้ก็เงียบครับผม ครับผมเป็นนั้นว่า ได้แต้มหนึ่งเนาะครับพี่น้องนั่น ครับ ก็ดีก็บอกมาอยู่ คือมันสิเอามาเอาตอนดึกๆก็บ่จัก บักสัตว์ใหญ่รุ่นใหญ่ สวบยามกลางเว็นว่าซั่นว่าแม่นอิหยังว่าโลด ครับผม ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนล่ะครับ ที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชม พ่อใหญ่ชายพาเลาะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามให้พ่อใหญ่ชายนำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการเฮ็ดการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สวัสดีครับ